สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาไปรู้จักกับที่มาที่ไปของเพลงลาวดวงเดือนค่ะคุณผู้ฟัง เพลงลาวดวงเดือนเนี่ยนะคะ ไม่ใช่จู่ๆก็แต่งขึ้นมาโดยที่ไม่มีที่มาที่ไป แต่เนื่องจากว่าลาวดวงเดือนเนี่ยมีสาเหตุมาจากการที่เจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งทรงอกหักจากหญิงที่ตัวเองรักค่ะคุณผู้ฟัง ก็เลยเป็นที่มาของเพลงลาวดวงเดือนค่ะ ซึ่งผู้ที่ประพันธ์เพลงลาวดวงเดือนนี้ก็คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ กรมหมื่นพิชัยมหินทรโรดม พระราชโอรสพระองค์ที่ สามสิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า หรือบางข้อมูลนะคะ ก็บอกว่าเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สี่สิบเอ็ด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสูติจากเจ้าจอมมารดามรกต ธิดาเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง หรือเพ็งเพ็ญกุลค่ะ ซึ่งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เนี่ยนะคะ สำเร็จวิชาการเกษตรกรรมมาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมารับราชการเป็นผู้ช่วยปลัดทูลฉลองกระทรวงเกษตราธิการค่ะ ในตอนนั้นไทยกำลังสนใจการเลี้ยงไหมแบบญี่ปุ่นอยู่ ซึ่งไทยก็ได้จ้างด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยโตเกียวมาสอนวิธีการเลี้ยงไหมแล้วก็ทำไหม พร้อมกับการสร้างสวนหม่อน แล้วก็สถานีเลี้ยงไหมขึ้นที่ตำบลศาลาแดงกรุงเทพนี่เองค่ะ แล้วก็มีการจัดตั้งกองช่างไหมขึ้นในกระทรวงเกษตราธิการ ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ได้รวมกองการผลิต กองการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็กองช่างไหม ตั้งขึ้นเป็นกรมช่างไหม โดยมีพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เป็นอธิบดีกรมช่างไหมพระองค์แรก แล้วก็เปิดโรงเรียนสอนการทำไหมขึ้นที่ปทุมวัน เรียกว่าโรงเรียนกรมช่างไหม ต่อมาโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้สอนวิชาเกษตรสาขาอื่นเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการเพาะปลูก จนพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคุณผู้ฟัง แม้ว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ท่านจะทรงรับราชการแล้วก็งานหนัก แต่พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ก็ทรงสนพระทัยในเรื่องดนตรีเป็นอันมาก ในสมัยรัชกาลที่ห้า วงดนตรีปี่พาทย์ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ตามวัดวาและวัง บ้านผู้มีบรรดาศักดิ์ต่างๆ ก็รวบรวมนักดนตรีฝีมือดีมาตั้งวงประชันขันแข่งกันค่ะคุณผู้ฟัง โดยที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชก็มีวงวังบูรพา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตก็มีวงบางขุนพรหม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ก็มีวงพระบรม ส่วนพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ก็มีวงพระองค์เพ็ญ อีกทั้งพระองค์เพ็ญองค์นี้ยังทรงเล่นเครื่องดนตรีได้หลายประเภท และทรงเป็นนักแต่งเพลงที่นิพนธ์ทำนองเพลงใหม่ๆออกมาอยู่เสมอค่ะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เมื่อสำเร็จการศึกษามาจากอังกฤษใหม่ๆนะคะ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ก็ได้เสด็จขึ้นไปเที่ยวนครเชียงใหม่ พระยานฤทธิราชกิจ ข้าหลวงใหญ่ประจำมณฑลพายัพก็ได้จัดการต้อนรับพระเจ้าลูกยาเธออย่างสมพระเกียรติ อีกทั้งเจ้าหลวงอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ก็ได้จัดการรับเสด็จตามประเพณีของชาวเหนือ และจัดให้ประทับในคุ้มหลวง ในงานจัดต้อนรับด้วยพระกระยาหารแบบขันโตก แล้วก็วงดนตรีแบบล้านนา เจ้าหลวงอินทวโรรสสุริยวงศ์และเจ้าแม่ทิพยเนตรได้เชิญพระญาติเจ้านายฝ่ายเหนือมาร่วมรับเสด็จอย่างพร้อมเพรียงกัน และในบรรดาพระญาตินี้นะคะ เจ้าราชสัมพันธวงศ์หรือธรรมลังกาณเชียงใหม่ และก็เจ้าหญิงคำย่น พร้อมด้วยพระธิดาพระองค์โตคือเจ้าหญิงชมชื่นณเชียงใหม่ ซึ่งตอนนั้นอยู่ในวัยสิบหกปี ก็ได้มาร่วมต้อนรับด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ความงามของเจ้าหญิงชมชื่นบรรยายกันไว้ว่าผิวพรรณผุดผ่องขาวดังงาช้าง ใบหน้าเปล่งปลั่งดังดวงเดือน แก้มเปล่งปลั่งด้วยวัยสาวจนเป็นสีชมพู อีกทั้งกิริยามารยาทยังเรียบร้อยนุ่มนวลตามแบบฉบับของกุลสตรีล้านนา ทำให้พระเจ้าลูกยาเธอซึ่งเป็นนักเรียนนอกในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเกิดความสนพระทัยทันที ในวันต่อมาข้าหลวงมณฑลพายัพก็ต้องรับหน้าที่นำเสด็จพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงษ์เนี่ยไปเยี่ยมเจ้าราชสัมพันธวงศ์ถึงคุ้ม และคุ้มนี้ก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับพระราชโอรสองค์นี้บ่อยๆอีกหลายครั้งด้วยกัน ซึ่งเป้าหมายในการเสด็จไปเยี่ยมก็อยู่ที่เจ้าหญิงชมชื่นผู้งามดังดวงเดือนนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ความสนพระทัยได้กลายเป็นความปฏิพัทธ์หลงไหลในเจ้าหญิงแห่งเวียงพิงจนยากที่จะหักพระทัยได้ ข้าหลวงมณฑลพายัพจึงต้องรับหน้าที่พิเศษอีกครั้งหนึ่ง โดยการเป็นเถ้าแก่ไปสู่ขอเจ้าหญิงชมชื่นต่อเจ้าราชสัมพันธวงศ์และเจ้าแม่คำย่น ตามที่พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ร้องขอให้ข้าหลวงมณฑลพายัพดำเนินการน่ะนะคะ แต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้พระองค์ชายผิดหวังอย่างแรง ตกอยู่ในอาการซึมเศร้าทันที เมื่อเจ้าราชสัมพันธวงศ์ขอผัดผ่อนให้เจ้าหญิงชมชื่นมีอายุครบ สิบแปด ปีเสียก่อน อีกทั้งยังมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นอีก นั่นก็คือมีธรรมเนียมราชประเพณีว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใดจะทำการเสกสมรส จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตเสียก่อน เพื่อจะได้รับเป็นสะใภ้หลวง และได้รับยศตามฐานะ แต่หากพระองค์ชายเสกสมรสกับเจ้าหญิงชมชื่นในตอนนี้ ฝ่ายหญิงก็จะได้เป็นเพียงแค่พระสนมเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง พระยานฤทธิราชกิจข้าหลวงมณฑลพายัพ ซึ่งไปเป็นเฒ่าแก่สู่ขอก็ต้องยอมจำนนต่อเหตุผลของเจ้าราชสัมพันธวงศ์ เพราะตัวอย่างก็มีเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เมื่อพระองค์เจ้าโสนบัณฑิต พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องยาเธอในรัชกาลที่ห้า ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระเนตรพระกันมณฑลพายัพ ได้พบรักกับเจ้าหญิงขายแก้วณเชียงใหม่ ธิดาเจ้าทักษิณนิเกตหรือมหายศณเชียงใหม่ กับเจ้าบัวสมณเชียงใหม่ ซึ่งในตอนนั้นรายนี้แม้จะสมหวังจากการสู่ขอต่อเจ้าพ่อ แต่ก็ไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้เสกสมรส อีกทั้งเมื่อพระองค์เจ้าโสนบัณฑิตเสด็จกลับกรุงเทพ ก็ไม่ได้เอาเจ้าหญิงขายแก้วลงไปด้วย เพราะพระองค์นั้นมีหม่อมอยู่แล้ว ทำให้เจ้าหญิงขายแก้วกลายเป็นแม่ร้าง เจ้าราชสัมพันธวงศ์จึงกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยแบบนี้อีก พระองค์ชายจึงต้องกลับกรุงเทพด้วยความทุกข์ระทม ปล่อยให้เชียงใหม่เป็นนครแห่งความหลังค่ะคุณผู้ฟัง ครั้นกลับถึงกรุงเทพ ข่าวคราวที่พระองค์ชายไปสู่ขอเจ้าหญิงเชียงใหม่ก็แพร่สะพัดไปทั่ว พระบรมวงศานุวงศ์และก็บรรดาขุนนางข้าราชการต่างๆ ต่างแสดงความเห็นคัดค้านด้วยเหตุผลต่างๆนานา ทำให้ความรักของพระองค์ชายยากที่จะฟื้นคืนสู่ความสมหวังได้ พระองค์จึงทรงผ่อนคลายอารมณ์อันซึมเศร้าไปกับการเล่นดนตรีแล้วก็ฟังการบรรเลงตามวังต่างๆ ในปีถัดมาหลังจากที่เสด็จเชียงใหม่ เมื่อพระองค์เพ็ญเสด็จไปตรวจราชการภาคอีสาน ซึ่งจะต้องใช้เกวียนเป็นพาหนะในการเดินทางอยู่หลายครั้ง และเนื่องจากทรงโปรดทำนองเพลงลาวดำเนินทรายซึ่งมีอยู่แล้ว ระหว่างที่ประทับแรมอยู่ในภาคอีสาน พระองค์ทรงครุ่นคิดถึงความรักความหลังที่นครเชียงใหม่ ภาพของเจ้าหญิงแห่งนครพิงค์ที่งามเหมือนดวงเดือนยังติดตรึงพระทัย จึงทรงระบายอารมณ์ออกมาเป็นเพลงที่อ่อนละมุนแฝงด้วยความเศร้า ท่วงทำนองเดียวกับเพลงลาวดำเนินทราย ใช้ชื่อว่าลาวดำเนินเกวียน ซึ่งก็มีเนื้อร้องว่า
โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย คอยมาวาวฮักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง โอ้พี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย ขอลาแล้วเจ้าแก้วโกสุม พี่นี้รักเจ้าหนอขวัญตาเรียม จะหาไหนมาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอยจะหาไหนมาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอย หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคล้าย คล้ายเจ้าสูของเรียมเอย หอมกลิ่นกลุ่นครัน หอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชย เอยเราละหนอ โอ้ละหนอนวลตาเอยค่อยนี้ฮักแสนรักดังดวงใจ โอ้เป็นกรรมต้องจำจากไป อกพี่อาลัยเจ้าดวงเดือนเอย เห็นเดือนแรมเริดร้างเวหา เฝ้าแต่เบิ่งดูฟ้าเห็นมืดมน พี่ทนทุกข์ทุกทน โอ้เจ้าดวงเดือนเอย พี่ทนทุกข์ทุกทน โอ้เจ้าดวงเดือนเอย เสียงไก่ขันขาน เสียงหวานเจ้ยแจ้ว หวานสุดแล้วหวานแจ้วเจ้ยเอย ถึงจะหวานสนอ หวานเพราะกระไรเลย บ่แม้นสามเชย เราละเหนอ
แต่เนื่องจากเนื้อร้องของเพลงนี้มีคำว่าดวงเดือนเป็นคำเด่น จึงเรียกเพี้ยนกันเป็นเพลงลาวดวงเดือนต่อมาค่ะคุณผู้ฟัง คราใดที่พระองค์ท่านทรงคิดถึงความรักความหลังที่นครเชียงใหม่ โดยเฉพาะเมื่อลมเหนือพัดมา ก็จะทรงดนตรีเพลงลาวดำเนินเกวียนตลอดพระชนชีพที่มีอยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชีวิตที่มีบรรดาศักดิ์สูงในสังคมก็จำต้องดำเนินไปตามกรอบที่ถูกวางไว้ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม พอศอสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ก็ทรงเข้าพิธีเสกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงวันวิไลกฤษดากร พระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ ซึ่งก็มีพระธิดาด้วยกันหนึ่งพระองค์ก็คือหม่อมเจ้าหญิงพันเพ็ญแขเพ็ญพัฒน์ และยังมีพระโอรสกับหม่อมเทียมโคจเสนีอีกหนึ่งองค์ก็คือหม่อมเจ้าชายเผ่าเพ็ญพัฒน์เพ็ญพัฒน์ ส่วนเจ้าหญิงชมชื่นเองก็เข้าพิธีสมรสกับเจ้าน้อยสิงห์คำหรือเมืองคำณลำพูน ในเวลาต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระยศพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เป็นกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม ผู้เป็นต้นราชนิกุลเพ็ญพัฒน์มีพระพลานามัยไม่สมบูรณ์นัก อาจจะด้วยพระทัยที่เศร้าสร้อยจากความผิดหวังเรื่องความรักก็มีส่วน พระชนมายุท่านสั้นเพียง ยี่สิบแปด พรรษา ก็สิ้นพระชนด้วยโรคปอด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แล้วก็บังเอิญเสียเหลือเกินในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หรือในปีถัดมา หลังจากที่กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมสิ้นพระชนม์นะคะ เจ้าหญิงชมชื่นก็สิ้นชีพพิตักษัยในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะคุณผู้ฟัง แม้จะทราบกันว่าพระองค์เพ็ญพัฒนพงศ์หรือกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมเนี่ยนะคะ ทรงชอบนิพนธ์เพลงในท่วงทำนองใหม่ๆ แต่ก็น่าเสียดายที่พบเพียงเพลงลาวดวงเดือนเพียงเพลงเดียวที่เป็นผลงานเพลงของพระองค์ท่านนะคะ นี่ก็คือที่มาที่ไปของเพลงลาวดวงเดือนนะคะ ซึ่งเป็นต้นเหตุของความรักที่ไม่สมหวัง แม้จะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ใช่ว่าจะเลือกได้ในทุกสิ่งอย่างนะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์และวิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ